ใคร ใครนะ โชค อ๋อเฮียบเหรอไอโนเหรอ อ๋อไม่เป็นไร อืมเดี๋ยวจอดแอบไว้ ก็อัปเดตงานไฟนะครับ อันนี้รถกระเช้าชูขึ้นไป ตัวนี้น่าจะประมาณ สิบเมตรนะครับ ชูกับสุดเลยน่าจะสิบเมตรกว่าๆหน่อยๆ นะครับ นี่ก็เปลี่ยนหลอดนะครับหลอดมันเสียรุ่นเก่านี่จะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นน่าจะเป็นรุ่นเก่าแล้วมันกระพริบ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะเปลี่ยนมาสองหลอดแล้ว นะครับ มันสูงนะครับถ้าใช้นั่งร้านนี่ก็อีกนานนะครับก็จะประกอบเสร็จนะครับ นั่งร้านน่าจะมาหกชั้นนะครับ หกชั้นกว่า อันนี้เราใช้รถ X-Lift ตัวนี้เลยนะฮะ ก็มีบ้างนะครับโยกๆหน่อยแต่ก็ไม่อันตรายนะครับ ก็ปลอดภัยดีนะครับดีกว่านั่งร้านเยอะนะครับ ก็ใครติดต่องานก็ติดต่อได้นะครับ ผม ทีมงานคนทำไฟตอระพีสันนะครับ เครื่องมือพร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถกระเช้านะครับ X-Lift นะครับสิบเมตรแปดเมตรนะครับรถแมคโครนะครับรถดัมนะครับให้เช่านะครับรับจ้างทั่วไทยนะครับ งานโครงหลังคางานไฟอะไรพวกนี้นะครับทำหมดเลย ค่อนข้างพร้อมนะฮะ โกดังทำโกดังพวกนี้นะฮะลูกพี่ผมทำหมดเลยแต่ผมก็จะรับงานระบบ นะครับงานระบบไฟ นะครับนี่ก็เสร็จไปแล้วนี่ผมก็ทำเมื่อวานนี้ เรียบร้อยนะครับทำมาสองวันนะครับสิบดวง ลูกค้าบอกว่าไม่สว่างนะครับไม่พอก็เลยมาเพิ่มให้แถวนึงฮะ นี่เดินเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เก้าเมตรครับ ความสูง เก้าเมตรสิบดวงนะครับยาวไปนู่นเลย งานโกดังสูงไงขอให้บอกนะครับทีมผมพร้อมนะฮะ นี่ก็เป็นเฮียของบริษัทนะครับนี่ บริษัทนครเทพนะครับบริษัทเจ้านายผมเอง แต่ของผมเป็นหจกคนทำไฟตอรพีสันนะครับก็เป็นทีมซับ ของลูกพี่ทีนึง ส่วนใหญ่งานระบบเนี่ยผมทำหมดเลย นะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับ ลูกน้องขึ้นไปอยู่สองคนนะฮะ ตัวนี้เอ็กเล็บตัวนี้รับน้ำหนักได้ตามเพจของเขาเนี่ยอยู่ที่สามร้อยยี่สิบห้ากิโลกรัมสามร้อยเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมนะครับ ครับก็พยายามจะไม่ให้เกินนั้นนะฮะเวลาเราขึ้นที่สูงก็อย่าไปเกินดีกว่า เคยถามว่าเคยไม่เคยนะครับเขาเช่าผมไปนี่เขาแบกท่อขึ้นไปนี่ทั้งคนทั้งท่อนะฮะ พอเช่ารถผมไปเนี่ย เคยแบกน้ำหนักขึ้นนี่ห้าร้อยกว่าโลนะ เฉพาะท่อนี่จะสามร้อยโลแล้ว นะครับเขาไปแอบทำนะว่า ว่าแต่เขาก็หลุดมาว่าเขายกไหว คนสองคนสามคนท่ออีกสองร้อยสามร้อยโลเนี่ย พอท่อเขาเขาดันท่อขึ้นไปช็อตเอ็กลิฟสองตัวนะฮะ แล้วก็เอาท่อวางแล้วก็ขึ้นไปเชื่อม ไม่แน่ใจว่าท่ออะไรของเขานะ เคยเช่าผมไปประมาณสองเดือน นะครับไป ยกไปเชื่อมท่อรู้สึกจะเป็นท่อดับเพลิงอะไรเนี่ย แต่มันยาวหกเมตรเนาะมันก็หนักนะประมาณหน้าห้าหน้าหกอะไร ท่อก็หนักพอสมควรแต่ก็ดันขึ้นได้นะแต่ทางที่ดีอย่าไปใช้อย่างนั้นเลยครับ อย่าประมาทเลย นะครับ ครับ
The Bluetooth device
ครับก็มีงานก็ติดต่อมาได้นะครับศูนย์ แปด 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 หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับงานที่สูงเงี้ยถนัดนะครับชอบนะ
Is connected.
นะครับให้ไปเสนอราคาหน้างานได้ฟรีนะครับ นะครับคุยตกลงราคาให้ชัดเจนก่อนนะครับแล้วเริ่มมือลงมือทำนะฮะ นะครับ การรถก็จะมีค่าขนย้ายรถไปนะแล้วก็จะมีค่าแรงครับ นะครับถ้าให้คำค่าของด้วยก็ทำนะครับก็คือให้เราคุยกันรู้เรื่องแต่รอบแรกนะครับก่อนเข้าไปทำนะครับไปทั่วประเทศนะครับ รถคันนี้นี่ไปได้ฉะเชิงเทราไป อ่า บางนาอะไรนะที่เขาเช่าผมไปบ้านแพ้วนะครับไปมาหมดแล้วนะครับคันนี้ นะครับ ก็สนใจเช่าก็ติดต่อได้นะครับศูนย์ แปด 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 หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์นะครับคุยรายละเอียดกันได้นะครับ เป็นรายวันรายเดือนนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดู ขอบคุณมากครับ ฝากผลงานด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับขอบคุณครับ